บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกาสมยังภควาสกิสุเวหารกติกปิยระโถสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสกินะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเอวะอาราเห็นเตหิทัสสิจารุกถาตุหิเทวตาเยปุหินาเสมิสมิปฏิตาโหนติภควตาทัสนายะภิกขุสังฆจะอาทโขจตุนาสุทาวากสกาสกายิกานังเทวานังอัตถาอัตถโหสีอายังโขภควาสกิสุเวหารติกปิยวัตถุสมิง มหาวเนมหัตตาภิกขุสักเทนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหระวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุรินาเสมะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนามยามปิเยนะภควาเตเตนุปสังกเมยามะอุปสัมมิกวากะ สังกมิตวาภควโตสันติเกปเจขคาถาภาเสมายามาติหะโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาภูริโสสามิชิตังวาพาหังปาสาเลยะ ปสาลิตังวาพาหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตโทระโตปตุละหังสุหะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาทะ เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปาวะนัสมิงเทวกายาสมาคะตาอาคาตมหาอิมังคัมสมยังทักขีตาเยวะอปราชิตสังคันติอะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิสตละ ภิกขโวสัทธะสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกสันติกะ พระโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริขังอินทขีลังโอหาจามะเมชาเตจารติสุทาวิมาลาจักขุมาสุทันตาสุโถนาคาติอะทะโขอปราเทวตาภาวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคาวิสันติอปายะภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายากายังปริปุเรสันติติอะทะโขภควาภโกอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตานิสนิปติตา โหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตินามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสุ เทสิสามีภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนัสสิกโลธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภาวะโตปัจจโสสุมภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริภพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตามานะสาสุทธาวิปัสสนมานาวิลาพิยโยปัจจสตายัตตวาวะเนกปิลวัฏเวอาตโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเฮวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปมะกาลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะตุละหุยานังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตมัฏฐขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานาพัทธสุงอเปเกนันตมัฏฐคุงทิสา สัพพาพุทธาอาหงตันจะสัพพังอภิยายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิการตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสสามิขีลาหิอนุปุพโสตตสหัสสาวยขานาภุมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิโขนาสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานานาตเมโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิโขนาสมิติงวนังจตาคีราติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิกุณังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิกุณังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสัตตาชขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุระสติเวสนังพิยโยนังสัตตสหัสสายขานังปายลุปัสสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคสมิติวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตละโถปัสสสติขันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิลูโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวนิทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังรา ทิสังราชาวิเวโรตบาตปปัสสาสติพระยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตสาภาโวนิทนามามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงวิกุณาสมิติงวนังปุริมาทิสังหัตตลัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกยะปัจฉิเมนะลุวิรูปโขภูเวโลอุตลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจ จตุโลทิสาพัทละมานาอัตถังสุวเนคปิละวัฏเวเตสังมายานิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโถจากกินนุมันทุนิมันทุจาปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสีโขเจวะติมพาลุสริยะวัชชาสา เอตันเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหาราชุภิโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหันสหตัญชกากัมพลัสตลาอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะขสมิติงวานังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนะมนาปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชนะมาสีปนะโตเถมะมะกาสิพุทโธสันหา สันนะหาหิวา หิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารณะมังกาสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโรวัสสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคานาสาเวปจิติสุจิติจามหาราโทนมุจีสหสตัญจัทะภริปุตตานังสัพเพเวโรนาปตมานกาสันนหิตวะภริงเสนังลาหูพุทธมะมุปคาคามูสามโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาจะถาวีจะเตโชวโยตถาคมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมวิโขนาสมิติงวนังเวนทุดาเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนัส สูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวัสโวเสโทสโกภะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสติโนโมทัมมานาภิกามุวิกุณาสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลามัคคิสิขาลิวะอาลิทักกาจาราโจโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโนวารุณาวารุณาวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสติโน โมทามานาภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาถาคูภารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายะสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุ ภิกขุนาสวิสมิติงวนาสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทัตตคยหาปะโมขาอาคูเทววิจักขณาสัท ธา มาตาหาราคชามสกาจายสัสสิโนทานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิยสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตวิโน สุกากะสุกะสุกากลุมหาอารุณาอาคูเวคณสาสหะอาโทตคยหาปะโมขาอาคูเทววิจักขณาสัทธามตาหาราคชาวิสกายสัสสิโนทานะยันอาตาอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตวิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมวิโคนาสมิติวนังเคมิยาตุสิตายามาเกทะ กันทักกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจอาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปานนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตวิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมวิโคนาสมิติวนัง สเถเตเทวนิกายาสัพเพนะนาตวนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเจจันเยสทิสาสหาปาวุธหชาติมะขีลังโอคาตินามนาสวังทักเขโมขตาลังนาคังจันทังอสตาติตังสุภามาปรมโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจัปโสปะขสมิติงวนังสหัสภามาโลกานังมหาพิ มมหาภามาทิติทัติภูปโนชุติมันโตเพสมากายโยทัสสิโนทัสเสถาอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสันจะ มะนะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสัง กันหัสสะปะมันทิยังอัฏฐ อัตเอถะคันหัตถะพันธัตถะราเคนะพันธะมะถุโวสมันตาปริวาเทหะมาโวมุจิถะโกจีนังอิติตัถามหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาปตะละมาหัจจะสลังกตวานะเพละวังยะถาปาวสโกเมโคนทายันโตสาวิชุโกสัทธาโสปัจปัจจุทาวัตติสังกุโทอาสยังวะเสตัญจะสะพังอวิยายาวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาติวิหานาถาภิกขโวเตจะอาตมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาคิหิปกามงเนสังโลมัมปิอัญชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูติสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมิ ชายสิทธิมหิทธิมหาคุณาปรามิตะปุญญาธิกรัสสะสัพพันตรายะนิวารานะสสามัตถัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอาสีตยานุพยัญชนานุภานะอทุตตะ สะตะมังคลานุภาเวนะฉัพพันนะลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปารามัต ถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพาลานุภาเวนะเฮยธรรมานุภาเวเวนะจตุลาสีติสหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะนาวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะชลาภิยานุภาเวนะจตุ สัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพระญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณากามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตนะลิตานุภาเวนะสรัตนตยสารนามุนุภาเวนะอุยหังสัพพโลคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสตุสัพพะสังกัปปาตุยหังวินา สมินันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสัตตสวัชชีเวนะสังมัคสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาอาสัพพพัตตวะนะภูมิคังคามหาสุสามุทธาอา อารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวตุเตนักขัตตยะขะภูตานังปาปะหานิวะปาปะหานิวารณาปาริตสานุภาเวนะหันตวาเตสะอุปัฏฐเวนักขัตตยะขะภูตานังปาหาปาปะขหานิวารณาปาริตสานุภาเวนะหันตวาเตสะอุปัฏฐเวนักขัตตยะขะภูตานังปาปะหานิวารณาป ปาริตสานุภาเวนะหันตวาเตสะอุปัฏฐเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานะวาคะเมยะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสัง หิลังอสังกุปปังตังวิธามานุพลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจตาม กิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยน กับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมะตันทิตังตังเวหัตเทกะละโตติสันโตอจิก จิกขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญได้ประการฉะนี้แล ชราบทที่สิบเจ็ดอภินหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาวโวนิมานาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิเสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกนิสสามิกัลยาณังวาปาปะกังวัตสาทายาโทภาวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิปัจจ อภินหันปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ